ท่านผู้ชมครับบางครั้ง ความเจ็บปวดความชอกช้ำในชีวิตก็คือภาพบางอย่างยังอยู่กับเรานะครับภาพบางอย่างยังอยู่กับเราซึ่งก็เป็นทั้งภาพนิ่งหรือภาพวิดีโอก็ได้ นะครับ นะ ในแบบฝึกหัดนี้นะในกระบวนการนี้ผมจะเริ่มต้นที่ภาพนิ่งก่อนนะครับเราเคยเห็นภาพภาพใดขึ้นมาแล้วรู้สึกเศร้าอาจจะเป็นภาพนิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเรานึกในความคิดมันกลายเป็นภาพนิ่งอันนั้นใช่เลย นะครับโอเคขั้นตอนง่ายมากเลยนะเหมือนขั้นตอนที่เราลองทำซ้อมกันตอนแบบฝึกหัดครั้งที่หนึ่งผมผมก็จะแนะนำให้ท่านนะครับปรับ ปรับความสว่างนะปรับความสดใสนะครับแล้วก็ย้อมสีของภาพให้มันกลายเป็นเก่าๆแล้วก็เลือนๆแล้วก็ย้ายตำแหน่งออกไปนะครับถ้าท่านจำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับนึกภาพนั้นเอาไว้แล้วทำตามผม ได้เลยนะครับแต่ก่อนจะทำตามผม กติกาเช่นเดิมลองให้คะแนนมันนิดนึงนะครับลองนึกภาพที่มาก่อกวนความคิดของเราให้คะแนนมันไปครับระหว่างคะแนน ความรุนแรงหนึ่งนะฮะ ความรุนแรงเอาเป็นลบดีกว่านะครับความรุนแรงระหว่างลบหนึ่งถึงสิบเนี่ยลบหนึ่งถึงลบลบสิบเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่กันแน่ให้คะแนนเลยครับ ให้แล้ว พร้อมแล้วเราเริ่มครับลองหลับตานึกถึงภาพนั้นนะฮะภาพนิ่งนั้นนะที่อยู่ในความทรงจำของเรานะภาพที่ทำให้เรานอยๆเบื่อเบื่อเจ็บปวดอะไรอย่างเงี้ยนึกเอาไว้นะครับนึกไว้แล้วนะ พอนึกได้แล้วนะครับอย่าไม่ยังไม่ต้องเคลื่อนภาพไปไหนนะครับให้ลดความสว่างของภาพลงลดความสว่างของภาพลงให้มันมืดลงมืดลงมืดลง ต่อจากนี้นะครับลดความ สดใสของสีลงให้มันซีดลงนะลดความสดใสของสีลดความสดความสดใสของสีลดลงลดลงลดลงเรื่อยๆจนสีมันกลายเป็นสีซีดๆกลายเป็นสีขาวดำกลายเป็นสีโบราณโบราณโอเคทำได้แล้วนะครับได้แล้วนะตอนนี้เราจะค่อยๆเคลื่อนภาพมันออกไปไกลเรานะตอนนี้เลื่อนภาพของมัน ไกลออกไปลดลงประมาณเหลือหนึ่งในสี่ของภาพเดิมฮะถอยเลยครับถอยไปครับหนึ่งในสี่ของภาพเดิมถอยไปแล้วนะครับ พอถอยไปแล้วนะครับ ลองย้ายภาพนั้นไปอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับจากซ้ายย้ายไปขวาจากขวาย้ายไปซ้ายนะฮะ ย้ายแล้วนะครับย้ายภาพนั้นขึ้นไปบนมุมสูงขึ้นนะครับจนเหมือนเราต้องแหงนหน้าดู หลังจากนั้นนะย้ายไปยังมุมสูงขึ้นอีกฟากด้านหนึ่ง โอเคนะครับ จากนั้นนะครับ เราจะถอยภาพไปให้ไกลขึ้นลดลงเหลือเศษหนึ่งส่วนสิบของภาพเลยเอาพร้อมนะครับเอาหนึ่ง สอง สามค่อยๆเคลื่อนภาพนั้นไกลจนเหลือประมาณหนึ่งส่วนสิบ เสร็จแล้วนะครับ ผมนับหนึ่งถึงสามนับหนึ่งถึงสามเราทำเป่าลมเลยนะเป่าฟู่เหมือนเป่าลมจากปากเป่า ให้ไอ้ภาพนั้นนะฮะไอ้ภาพนั้นหายไปกลายเป็นจุดเล็กๆพร้อมแล้วนะครับอ่าภาพยังอยู่ที่เดิมนะครับพร้อมนะครับหนึ่ง สอง สามเป่าฟู่ภาพหายไปลอยลิ้วกลายเป็นจุดเล็กๆ ท่านผู้ชมครับหันเหความคิดนิดนึงครับคิดโจทย์คณิตศาสตร์ อีกสักสิบวินาที ตอนนี้ท่านผู้ชมลองลื้อความคิดหรือภาพนั้นอีกครั้งหนึ่งครับแล้วลองให้คะแนนดูซิว่าคะแนนแย่ๆลบหนึ่งถึงลบสิบนะท่านให้เท่าไหร่ เช่นเคยครับถ้าท่านทำตามทำถูกต้องคะแนนจะต้องดีขึ้นคือความรู้สึกกับมันแย่ลงแต่ถ้ามันเป็นเรื่องใหญ่มากๆนะครับเรื่องแบบเจ็บปวดมากๆบางคนอาจจะไม่ลดลงนะครับเพราะว่า อาจจะจำเป็นต้องใช้เทคนิคที่มากกว่านี้นะครับแต่ใน ในคลาสออนไลน์คอร์สออนไลน์นี้อาจจะสามารถทำได้แค่นี้นะครับเพราะว่าถ้าต้องการมากกว่านี้ท่านอาจจะต้องมีคนชักนำนะครับชักนำท่านท่านทำอย่างใกล้ชิดนะครับแต่ยืนยันได้ว่าทุกความทรงจำร้ายๆลบได้อย่างแน่นอนครับ แต่ท่าน ได้แต้มลดลงและต้องการลดมากกว่านี้ทำตามขั้นตอนอีกครั้งหนึ่งครับทำทำแล้วครบแล้วก็หยุดพักแล้วก็ทำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หยุดพักนะครับแล้วลองมาเช็คตัวเองอีกครั้งครับว่าความทรงจำมันหายไปไหมหลายคนบอกเลยครับมันนึกภาพไม่ค่อยขึ้นไม่ทราบว่าท่านเป็นอย่างไรนะครับ มาติดตามตอนต่อไปในการลบภาพวิดีโอออกจากความทรงจำของเรานะครับ